ที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เราเรียกว่าการทำเทือก นะครับย่ำเทือก เพื่อเตรียมหว่านข้าวนา เนาะวันนี้ก็ มาดูคุณพ่อนะครับย่ำทำเทือกกำลังชักร่องน้ำอยู่ อันนี้ก็เป็นผืนนานะครับ1แปลง ที่ครอบครัวของเราทำไว้ ตรงนี้มีเนื้อที่ประมาณ12ไร่นะครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตชาวนาครับ แต่เช้านะทำงาน หว่านวันนี้ก็อีกประมาณ3เดือน4เดือนก็ได้เก็บผลผลิต นะครับ พื้นที่ สุดลูกหูลูกตานี่เป็นนาทั้งหมดเลยนะครับ จนแนวต้นไม้ไกลๆนู่นก็เป็นนาทั้งหมด นู่นก็เช่นกันนะครับเลยรถเลย นาสูงๆนี้ไปก็ฝั่งนู้นก็เป็นนาเหมือนกัน ถึงช่องเราจะเป็นช่องทำสวนนะครับแต่ว่าที่บ้านผมก็ทำนาด้วย แต่ตัวนานี่ผมทำไม่เป็นเพราะว่าไม่เคยทำเลยครับแต่ว่ามีทฤษฎีอยู่ในหัว <laughs> เวลาลงมือปฏิบัติมันคนละเรื่องกันเนาะ ใครครับ ง่วงยังน้องเทมง่วงยังครับ นี่พาลูกชายมาด้วยนะพาลูกชายมาดูคุณปู่ ทำนานะครับปลูกฝังเขา เรียกปู เรียกปูสิลูก ปูครับ
อะไร
เบรกเอง คุณปูครับ นะ คุณปูครับ
อัน
คุณปูครับ ยิ้ม ฮะ อันน่ะ
โอ้
อายอายอาย
ปูขึ้นละ
เดี๋ยวขี้อาย
ปูขึ้นละปูขึ้นละ
ไป คุณปู่มาแล้ว
บุกน้ำอะ
คุณปู่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องมือ